ชมบรรยากาศนะครับรำวงย้อนยุคนะครับ งานประเพณีวันพระสุนทรพิพิธ บุญคุณลานของดีอำเภอโกสุมพิสัยประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 19
ขอให้ทุกท่านมีความสุขขอเสียงหน่อยแล้ว นี่ก็เป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวที่ก็ยังมีพรจากวันนี้
รำวงย้อนยุคครับ
คุณพี่ไม่ถึงบังอ่อนขอลางามงอน ไม่รักซ้อนที่อ่อนใจ หมดรอบในรอบนี้ขอขอบพระคุณรอบเหมาจากเมียฝรั่งจากออสเตรเลีย ผู้ใดเต้นบ่จุใจ3 มือนะครับวันที่24พอกันอยู่บ้านหัวสร้างเด้อพี่น้องครับผม อ่ะเขียน <laughs> โรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆนี่ละ เต้นหลายมือหลายสิเขาโรงพยาบาลว่าสั่น นะครับขอบพระคุณทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับที่ให้โอกาสกับทีมงานฟองเบียร์คอมโบลูกหลานบ้านเฮาตำบลย่างน้อย นะครับมีตั้งแต่ลูกหลานโกสุมพิสัยนะครับโดยเฉพาะผมเอง อยู่ตำบลเขื่อน ไปเอาเมียตำบลย่างท่าแจ้ง
เมียคนที่10อยู่ไสบัดนี้
บ่มีผู้เดียว นะครับนักร้องกับเมียอยู่ตำบลวังเย้า นักดนตรีก็อยู่ แถวบ้านโนนสังบ้านน้องบอน นะครับอันนั้นเมียผู้นั้นก็อยู่ตำบลดอน บ้านดอนกอย
ไกลกันเหมือนต้น
เจ้าของเครื่องเสียงก็อยู่ตำบลพ่วงงาม นี่แต่บ้านเฮา
มีแต่บ้านเฮาเหมือน
นะครับบักลาอยู่ตำบลไหน ตำบลแจ้งแก่มาเป็นกระเทยแต่ลูกน้อยทละ เอาซอยกันสนับสนุนบ้านเฮานะครับ หัวหน้านิตยาว่า วันที่3มือที่3เราก็เอาเงินแล้วว่า เราให้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเล่นฟรีไปสั่น เอาต่อปีนั่นละเดี๋ยวเอาไหล เจยูนโกสุมนะครับว่าสวดว่าอนุญาตให้จีบเดี๋ยวจะเฝ้านะครับลองไปแล้วนะครับฟาร์มเห็ดบ้านดอนกลอยถือไว้คอยเจ้าบาทเนี่ยพ่อใหญ่กำนันตำบลบ้านแพงหมู่ที่10อยู่ไสล่ะพ่อใหญ่กำนันถ้าว่าบางอันนี้ก็นั่นประกาศซื้อให้เข้าแถวภาษาละว่านะครับมาแล้วตามคิวเด้อนะครับท่านกำนันครับ
ง่าย
นะครับชมรมสาวเหลือหน่อยพะนะ ชมรมสาวเหลือหน่อยนะครับหลงมักผัวเขา สามผลงานเพลงในรอบนี้ นะครับพร้อมด้วย จากทีมงานกทบตำบลยางน้อยหมู่ที่14ครับผมรอบนี้จัดให้3ผลงานเพลง นะครับ
ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
เอาเพลงยัง
แท่งบ่
มักผัวเขา
มา
ของกอง ศิลพลสมบัติเจริญ เอาเดี๋ยวครับ โอ้ยพ่อเฒ่าคอยเอาน้ำไม้คอยกินบัดนี้ขอบคุณเด้อพ่อเฒ่า โอ้ย ขอบคุณครับ
บรรยากาศ
เอาฮักพวกเขาอาจารย์เฮา
พี่น้อง
นะครับ
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้
เอาลงสู่ค่ะอาจารย์มักผัวเขา ฉันรักผัวเขาฉันรักผัวเขาผัวเขาก็รักฉันเราสองคนรักกัน วันนี้เต้นรำวงแล้วเรานัดกันที่ไหนดีจ๊ะที่รัก
จาก
ไม่มีผัว
โรงแรมยังก่อน
โกสุมรีสอร์ท วันไหน ที่ว่างๆแวะมาบ้างไม่เป็นไร ให้ใจคนคอย ผู้ห่วงหา
ครับเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ว่าขอลายในเรื่องมาเพียงรักพอมีวัน
ท่านกำนันนะครับ
ไป ถึงก็เป็นยังไง ฉันมีตำแหน่ง เป็นเมียอาย กันเด้น้อง น้องชาย
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเรา
เห็นใจฉันบ้างได้ไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉัน บ้างได้ไหม แค่มายืนให้กำลังใจ อย่าตัดแค่ใหญ่ไม่รักและไม่กลับมา หลงหน้าตาหรือบรรยากาศตัว พอทนหัวถึงไม่ยอมเห็นเลยนะ ให้ฉันบ้างขอแค่
บรรยากาศตอนนี้ครับ
1 เดือนผ่านมาข้าเธอก็ เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่เรามาป่ามาปล่อยไอ้นครจะไว้สิพ่อระวังไอ้พันมาอยากมาหนักละพ่อพอจะดูแรงมาต้องถูกตัวเดียวแรงเศร้า รักพวกเขาไม่เศร้าแถมสะใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นละไปแล้ว แอบขโมยเขาขึ้นมา แมวสิ้นมีแววควายยากไม่มาข้างคืน เดินเดินฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั่นมันยังฟังใจ มาปะให้ดีใจนะแม่มาปะให้ดีใจนะแม่ให้มาแพ้คุณธรรมเด้อน้ำมันหน้าในหนึ่งข้างหัวที่ยังอยู่ประทางใต้ไม่เสียดายในหลังมองจากตังกับพุทธา ปันปากมาดามกบไม่พิง ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยแต่หีใหญ่รู้ไหม รักและพอใจเปรียบว่าเมียเหมือนกัน ความรุนแรงไม่เคยปราณีใคร ใครว่าชั่วยามที่ผัวชาวบ้าน คนกดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอย หัวจะวนละยามนอนมาเวหัวจะวนละยามนอนมาเวอุกระเดอุกบ้านพระบางก็มีบางมาน้องแต่จะรอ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 อะไรจะรอรอแล้วรอเล่า ขอบคุณช่างภาพใหญ่รับเหมานะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นอนรอผัวเขา มันแสนพลม รักเอาจนได้รักจนได้ยังว่าเอ้ยมันเป็นตนาอย่าพี่ประหลัดโตไหม
เงินบ่หลายดอกเราว่าแต่ใจมันสปอร์ตเราว่า ขอบคุณด้วยครับคุณแม่ครับ คิดฮอดเด้คิดฮอดสาวฟังล่ำ
ยินดีสาวโกสมพิสัยครับ
จากหนุ่มบอย จังหวัดกาฬสินธุ์ลูกเขยตำบลวังเล่า
ยกวงกลับมาแล้วเมืองวนบ้านน้องอีกทีฟังขอคนดีหน้าเวทีเหมือนปีเขาออกมาได้ออกมาลำจะทำเขาเคยสัญญาเดินสองแล้วหนูมาเจ้าคงบอกมา ฟังมา หนีไปก่อนแต่รับเงินใส่ต้นไม้หน่อยบอกมาเอาหนีไปก่อนแต่รับเงินใส่ต้นไม้หน่อยบอกมาเย็นลงมาเอาภาษาพระผมไม่ไหวสนใจ ทำไมเจ้าออกมาฟังลำเลือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามออกเพื่อชีวิตพระเอกหมอำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ยิน บ่เคยลงเพื่อชีวิต บ่สิได้ความคนงาม บอกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีหมอลำ เป็นไปลำไป แต่ในหัวใจละกา หัวใจไอ้ท้อคิดฮอดแต่สาวฟังลำ ไปรอสิมาช่วยลา หัวใจหมอลำจาตรง เห็นลมตองสุดท้ายก็มองมองบนเอาดี เห็นลมตองสุดท้ายก็มองมองบนเอาดี ต่างเวทีมีสาวคอยเหยียบแดนกับแฟนโคกนังนะ เห็นผู้งามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเอาดอก แต่กะฮู้อยู่ดอกว่าแฟนเพลง ฝากกลับไปหาสาวฟังลำคนเคยลำเพลิน ให้หมอลำคิดถึงสาวซึ้งที่เคยฟังลำ สักคำไปน้ำเสียงลำลอง สักคำไปน้ำเสียงลำลอง น้องเอ้ยที่น้องเกิดกับพ่อผู้สาวมาเสียหน้าหา กำลังเคยคอยอ่านที่ถึงว่าตามาสองเราเหยียบกันหากันแน่น้องก็คนมาได้ บอกรับยังไงหัวใจสั่น คิดฮอดสาวฟังลำ ผู้เคยซึ้งแต่ ขอเสียงผู้สาวโกสุมพิสัยครับ มีแต่ผู้จบผู้งามครับ
เขาบอกว่าเยอะแค่จ้าวาสนาบ่ได้คิดดาวน้ำตาจ้าหน่อยครับ ขอเสียงผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทยแน่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
แค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาว แก่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืน 38 ที่สนิมบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย มักสาวหนึ่งเจ้าสวยสุดดวงใจน่าดู แม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ตรวจท้องที่มาหลายปีฮู้จักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ